หรือว่านี่
死後の世界なんてことは。
จะเป็น
ううん、ないない。
โลกหลังความตายหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีทางนะ คุณแม่
母さん、
และพ่อ
お父さん、
จะเป็นห่วงฉัน
心配してるかな。
หรือเปล่านะ ฉันพนันได้เลยว่าอาจารย์ของฉันอ่ะ
補習すっぽかしちゃった。
คงโกรธฉันแน่เลยที่ฉันไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ย
先生、怒ってるだろうな。
อืม เป็นเสียง คล้ายๆเสียงแบบ จะร้องไห้อย่างเงี้ยนะฮะเป็นเสียงสะอึกสะอื้นอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็น อะไรที่สุดยอดไปเลยนะฮะ ตัดมาที่ ภาพหลังโรงเรียนเฮ้ย โถเฮ้ย
ダメだ。眠れそうにないや。
ฉันยังไม่ง่วงเลยอ่ะ
屋上にでも行こう。
บางครั้งการขึ้นไปข้างบนดาดฟ้าน่าจะดีนะ โอเคภาพก็ตัดนะฮะ เฮ้ย
周りは水に囲まれて。
ทั้งหมดนี่ถูกล้อมรอบไปด้วย น้ำหมดเลยเหรอ
人は私たち4 人だけ。
มีแค่พวกเรา 4 คน
私以外全員昔の記憶がなくて。
และทุกคนเนี่ย ถูกเหมือนกับถูกลบล้างความทรงจำหมดเลยนะก็คือความทรงจำเสียหายหมดเลย
向こうの世界とかいう、もっと意味わかんない空間があり。
นั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่เข้าใจว่า ไม่เข้าใจเกี่ยวกับที่ที่แสนห่างไกลนะฮะประมาณนี้
なぜか全員持ってる指輪で
ก็แค่เราสู้กับพวกปีศาจด้วยการใช้อาวุธที่ออกมาจากแหวนนี้
武器を出して戦える。
ที่พวกเรามีกันทุกคน เป็นแหวนแปลกๆนะ วงโกเล่ลิงหรือเปล่า
あー、
<laughs> โถ่เอ้ย
わけわかんない。
ฉันไม่เข้าใจเลย
なんなんだこの世界は。
ที่นี่มันคือที่อะไรวะ โอเค ปึ๊บ ฮะ
フリスペ？
ฟรีสเปซของฉันเหรอ ฟรีสเปซนี่ผมอยากเรียกคล้ายกับว่า Messenger แล้วกันนะมันดูคล้ายๆกันดี นี่โอ เธอไปไหนห้องน้ำเหรอ ตอบอะไรดี Wave high look up wave high ไหม wave up high ไหมอยู่ข้างบนอยู่ wave อยู่ข้างบนประมาณนี้ เครื่องหมายคำถามเต็มเลยใช่ยูกินะฮะ <laughs> ตลกจริงเลย เอ๊ะ
にしてもフリスペか。
ฟรีสเปซอ่ะ ฉันไม่เคยได้ยิน
フリスペなんて名前のアプリ、
แอปนี้มาก่อนเลย
元いた世界 では聞いたことない。
แอปที่ชื่อ Free Space จนกระทั่งฉันมาถึงที่นี่ อ๋อก็คือเพิ่งเคยได้ยินคำว่า Free Space หรือว่าแอป Free Space อะจน เพิ่งได้ยินที่นี่เป็นครั้งแรกนะฮะ
補習で学校に行く途中、
ฉันจำได้ว่า ฉัน
スマホを落としたことに気がついて。
ได้ทิ้งโทรศัพท์ของฉัน ไว้ที่มาทางด้านของ คลาสฤดูร้อนนะฮะ
拾った時には
ก็ตอนที่ฉันเจอมัน
このアプリが入ってた。
แอปนี้ก็ขึ้นมาเลย
そして。
แล้วจากนั้นก็ เอ้ย บีรีบอร์ด จงเกิดใหม่ เฮ้ย หน้านี้
このメッセージが残されていた。
ข้อความที่อยู่บนหน้าจอของฉันเนี่ย
そして今は
แล้วก็
フリスペ以外のアプリは全部使えなくなっている。
ฉัน ไม่สามารถใช้แอปอื่นได้เลยนอกจาก Free Space เนี่ย
もしかして
นี่หรือเปล่า
これのせいで私
ที่เป็นเหตุผล
この世界に飛ばされた？
ที่พวกเราถูกส่งมาที่โลกแห่งนี้ เป็นการตั้งคำถามให้กับตัวเองอะ ว่า
だとしたらスマホにフリスペを入れた人、
ไม่เข้าใจเลยว่าใครเป็นคนที่เอา Free Space แอป
それが私をこの世 界に連れてきた犯人だ。
Free Space เนี่ยเข้ามาในมือถือของฉันเนี่ย และใครเป็นคนส่งฉันมาที่นี่ ประมาณนี้นะฮะ <laughs> แปลตรงตัวเลย <laughs> ก็ ผมคิดว่าทุกคนก็จะตั้งคำถามแบบนี้นะว่าอะไรที่ทำให้ถูกส่งมาที่นี่ เอาเสียงสูงมาก <laughs> ยูกิเปล่า เธอน่ะเฮ้ยไม่ใช่แล้วป่ะ
あなた。
ใครวะเนี่ย ยูเอ๊ะ
え、
ใครน่ะ
誰？あなたは何者？
ใครเธอเป็นใคร และทำไม
なぜこの世界に？
เธอถึงมาอยู่ที่นี่ อ้าว ฮะ เอ้า ทิ้งคำถามอีกแล้วหรือ <laughs> ทิ้งคำถามอีกแล้วหรือ
あなたは何者？
เธอเป็นใคร และทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่
なぜこの世界にいるの？
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
どのくらいの人がこの問いに
ฉัน หวังว่า
自信を持って
จะมีสักกี่คนที่สามารถตอบคำถามนี้ได้ด้วยความกังวลนะ
答えられるのだろう。ずっと
เท่าที่ฉันจำความได้คือฉันก็แค่อยากจะเป็นใครสักคน
何者かになりたいと思っていた。特別な何かを持つ
ใครสักคนที่ พิเศษ อ๋อ ก็คือเหมือนกับต้องการที่จะเป็นใครสักคนที่เป็นคนพิเศษอะ
何者かに。この不思議な世界で
แต่ฉันก็แค่ เด็กสาวคนหนึ่ง
帰り道をなくした迷子の私は、
ที่ หาทางกลับบ้านของตัวเอง
いくつもの。
ฉันได้เจอ
特別と出会うことになる。
สิ่งที่เรียกว่าที่special นะ คือตอนนี้ฉันกำลัง ดูมันอยู่หรือว่ากำลังพบเจอกับมันอยู่ คือสิ่งที่เป็นสิ่งพิเศษ
長い長い
นี่แหละ คือจุดเริ่มต้น
夏休みの始まりだ。
ของ ฤดูร้อนอันแสนยาวนะอันแสนยาวนานหรืออันแสนยาวไกลก็ได้นะ Blue ReFlection Second Light ครับผมนะ โอ้ก็เป็นคล้ายๆ intro นะ แปลผิดแปลถูกก็ต้องขออภัยนะครับทุกคนนะ ผมแปลตาม <laughs> ตามความเป็นจริงหรือเปล่า ไม่รู้ มั่วเอา เอายังไงต่อนี้ Blue ไกโบ Endless Blue ครับผม ก็นั่งอยู่คนเดียวนะโอ นี่โอ ชื่อแปลกๆเนาะโอมันไม่น่าใช่ชื่อคนญี่ปุ่นเนาะหืม
ああ、ココロ、
โคโคโร่เหรอ มีอะไรหรือเปล่า
どうしたの？
あおちゃんが座ってるのが見えたから、何かお話ししようと思っ。
ฉันเห็นเธอนั่งอยู่ข้างนอกน่ะ ฉันก็แค่อยากออกมาคุยกับเธอน่ะ
そういえば、ちょっと聞きたいんだけどさ、
ฉันกำลังจะถามเธอเลย
この世界にいるのって
คือ มันมีแค่พวกเราใช่ไหมที่อยู่บนโลกเนี้ย
本当に私たちだけ？
คือมีแค่พวกเราสี่คนใช่ไหมที่อยู่บนโลกนี้ เออเธอหมายความว่าอะไรเหรอ
どういうこと？
เมื่อคืนอ่ะ
昨日見たことない子に会ったんだ。
ฉันเจอใครไม่รู้
ツインテールの女の子。
ฉัน เจอใครไม่รู้นะฮะ เออ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เหมือนไว้ผมเปียนะ pigtail เด็กผู้หญิงที่ใช้ผมเปีย
あ、
อ๋อ เธอหมายถึงยูโกะเหรอ
ゆうこちゃんのことかな。
ยูโกะ
ゆうこちゃん？
เป็นอะไรกับยูกิหรือเปล่า อืมใช่
幽霊みたいに突然現れるでしょ。だから幽霊みたいな子で
เราเรียกเธออย่างนั้นน่ะ เพราะรูปร่างที่เธอบอกก็
ゆうこちゃん。
คล้ายๆกับยูโกะเลยนะ นี่เธอรู้จัก
知ってるの？
หล่อนด้วยเหรอ
一応、
อืม
でも
ก็ไม่มากเท่าไหร่หรอกนะ
私たちもよく知らないんだ。
เธอไม่เคยตอบคำถาม
話しかけても返事してくれないし、
เธอไม่เคยตอบคำถามเราเลยเวลาเราพยายามจะคุยกับเธอ
すぐに消えちゃって話しかけられないの。
แล้วเธอก็ หายไปแบบ อ๋อ ก็คือว่าเธอก็หายไปแบบเขาเรียกว่าอะไรทำให้เราแบบไม่รู้ตัวเลย แบบหายไปฟึบเลยฮะ คือโผล่มาจริง
同じだ。
นั่นหรือเปล่าที่เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นกับฉันน่ะ
気がついたらいなくなってた。
เธอ จากไปก่อนที่ฉันจะมาก่อนที่ฉันจะรู้อีกนะ อ๋อ ก็คือ เธอจากไปก่อนที่ ฉันจะรู้ตัวซะอีกนะฮะ นี่เธอ
もしかして
เป็นผีหรือเปล่า
本当に幽霊？
เออฉันคิดว่าไม่ใช่นะเพราะเธอน่ะ
どうだろう。何かされたってことはないから、悪い子ではないと思う。
ฉันก็ ฉันไม่คิดว่าเธอเป็น ฉันไม่คิดว่าเธอเป็น อ่า ฉันไม่คิดว่าเธอร้ายหรอกนะประมาณนี้ดีกว่า <laughs> ไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยร้ายกับใครนะไม่เคยทำร้ายร้ายๆกับเราเลย
ごめんね。
ขอโทษทีนะที่
先に話しておけばよかった。
เราไม่ได้เตือนเธอเรื่องนี้น่ะ อืม
ううん、大丈夫。
ไม่เป็นไรหรอกนะ นี่
ねえ、今日も行くんだよね、向こうの世界に。
วันนี้เราจะไป ที่ที่เราจะไป หามันเราจะไปที่ที่แสนไกลอีกครั้งใช่ไหม ใช่แล้ว
うん。きっとあそこに
เราต้องไปหาเบาะแส
何か手がかりがあると思うから。
เกี่ยวกับ ที่ที่นี้ให้ได้ <laughs> ผมแปลผิดไปถูกก็ขออภัยนะ ซับค่อนข้างเร็ว นี่มันแย่มาก นี่มันคือสิ่งที่เลวร้ายมากเลวร้ายมาก What is Senly มีอะไร What <laughs> ตอบไปเลย What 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 ต้องมีใครสักคนอะไรวะ someone need to come ต้องมีใครสักคน มาที่ทางด้านของห้องเรียนนะฮะ
うーん。
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
よし。
ไปดูกันเถอะ กด L1 เหรอฮะ L1 เพื่อทำการ select location ฮะ ลองกดดู อ๋อ สามารถ select ไปเลย อ๋อ ว่าจะมี mission บอกด้วยนะว่าเราต้องไปที่ไหนนะฮะ ใน School Building Courtyard Front Gate ครับผม Gymnasium Pool Locker แล้วก็ Locker Room เนาะ ไปต้องไปที่ภารกิจนะทุกคนนะ คือ Courtyard ก็จะวาร์ปอย่างนี้เลยเนาะ เฮ้ยแม่งเจ๋งดีนะ เฮ้ยแต่แสงสีสวยใช้ได้ โอเคผมเราก็จะเดินไป วิ่งวิ่งไปพี่ตูน โอเคเข้าห้องเรียนไปครับ เนี่ยก็เลย ยูกิมีอะไรเหรอ
どうかしたの？
ないの。
มันไปหมดแล้ว <laughs> อะไรเหรอ
ない？
อะไรหายไปเหรอ
何がないの？
อาหารของเรา
食材がないの。
มันหายไปหมดแล้ว <laughs> มันนึกว่าเรื่องอะไร อะไรของเธอ เธอจะมาห้ามทำไม
じゃないよ。もしかして青、こっそり食べた？
เธอไม่ใช่เหรอที่เป็นคนที่มากินอาหารพวกนี้ตอนกลางคืนน่ะ ไม่ใช่เธอเหรอ ที่เป็นคนมากินนะคิดยูกิว่าเรามากินหรือเปล่าตอนที่เราแบบหายตัวไปนะฮะ ฮะ
え？
ฉันไม่ได้กินนะ
いや、そんなことしてないけど。
わかる？
เธอไม่รู้หรอกว่า
この娯楽の少ない世界において食が豊かでないことがどれだけ重大なことか。
อาหารพวกนี้มันสำคัญกับเราแค่ไหน ถ้าเราไม่มีก็ เหมือนกับว่า
Quality of life の話をしてるの。
ฉันกำลังพูดถึงเกี่ยวกับคุณภาพ อ๋อ การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เหรอ
いつも料理作ってくれてありがとう、ユウキ。
ขอบคุณที่ ทำอาหารให้เรานะยูกิ มันจะมีอะไรค่อนข้างกำกวมนิดนึงนะ
ううん、いいよ。
เอ้ยเจนน่า ธรรมดาอยู่แล้วประมาณนี้ปะ เบ็ด
じゃなくて
ไม่
大事件だよこれは。
นี่มันสำคัญมากเลยนะ
とは言ってもな。
เออ
心もレナさんもそんなことしないだろうし。
ฉันคิดว่าโคโคโร่แล้วก็เลน่าไม่วุฒ ไม่น่าจะทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะฮะ ฉันสงสัยว่าจะเป็นโคโคโระหรือว่าเลนะหรือเปล่าที่เป็นคนทำแบบนี้หรือว่าเป็นคนกินอาหารอย่างเงี้ยนะ
でも他に人なんていないんだから、
มันต้องเป็น หนึ่งในพวกเรานี่แหละ
犯人はこの中にいるの。
เพราะว่าที่นี่มันไม่มีใครอีกแล้ว เออใช่อยู่แล้ว
まあまあ、何か必要なら集めてくるよ。
ฉันไปได้ยัง หรือว่าเธอต้องการอะไรไหม
そこまで言うならお願いするけど。
เออถ้าเธอมีข้อเสนออย่างนั้นก็ เออ
確かに残してたはずなのにな。
เออฉันคิดว่าน่าจะมีอะไรให้เธอทำได้อยู่แหละ อ๋อเป็นการขอเหรอหรือว่าอะไร Accept Cave ไป Free Space กดซ้ายเหรอวะ หน้านี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกัน EP ที่3นะโอเคทุกคนนะโอเคผม see you bro.